สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญมีนา หกสี่ นะครับ โจทย์ ถ้า เอ บี เป็นจุดบนเส้นตรง สาม เอ็กซ์ ลบ y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ และ เอ บี อยู่ใกล้กับจุดลบสอง สาม มากที่สุด แล้ว A เท่ากับเท่าใด ก็ข้อนี้นะครับ ถ้าลองสเก็ตรูปดูนะครับ เรารู้ว่าถ้าเวลาจะวาดเส้นตรงนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบ y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ ถ้าให้ x เป็น ศูนย์ y จะได้ สี่ นะครับ แปลว่าได้ ศูนย์ สี่ ออกมา แล้วก็ถ้าให้ y เป็น ศูนย์ กลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ x ก็เลยได้ลบสี่ส่วนสามนะครับ ลบสี่ส่วนสามมันคือลบหนึ่งหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นได้เส้นตรงเส้นนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็มีจุดลบสอง สามอยู่ จุด เอ บี เป็นจุดบนเส้นตรงที่ใกล้กับจุดสีน้ำเงินนี้มากที่สุดนะครับการที่จะใกล้มากที่สุดได้มันคือจุดที่ลากเข้ามาแล้วตั้งฉากนะครับ หลายๆครั้งเราเรียกตัวนี้ว่าจุด projection นะครับ จุด projection มันคือจุดเงานะครับ ถ้าใครลองนึกภาพดูนะครับ จุด projection นะครับ บางคนบอกว่ามันคือเงาของภาพนี้เวลาที่เราส่องแสงลงมา ให้ลำแสงมันตั้งลงมานะครับ ตั้งฉาก จุดนี้คือจุด projection บางคนก็เรียกว่าจุดบนเส้นตรง ที่ใกล้จุด P มากที่สุดนะครับบางคนก็เรียกว่าจุดบนเส้นตรงที่ลากจาก P มาตั้งฉากนะครับ มีการพูดหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง แต่สุดท้ายแล้วมันคือจุด projection นะครับ วิธีการหานะครับของจุด projection นะครับ โดยเบสิกเลยเอาแบบง่ายๆนะ ให้เอาจุด P dash มันอยู่บนเส้นตรงเนี่ยลงไปแทนค่าในสมการเส้นตรงนะครับ แทนค่าในสมการ L จะได้สมการที่หนึ่งออกมา หลังจากนั้นทำความชันของ P P dash คูณกับความชัน L เท่ากับลบหนึ่งเป็นสมการที่สองก็คือเป็นความชันตั้งฉากนะครับอันนี้เป็นวิธีการหาจุด projection แบบง่ายๆอย่างในที่นี้พี่แบงค์บอกว่าตัวนี้คือจุด เอ บี พี่แบงค์เอา เอ บี ลงไปแทนค่าในสมการเส้นตรง ได้เป็น สาม เอ ลบ b บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ ถัดมาพี่แบงค์มองว่าตัวนี้คือจุด P ตัวนี้คือ P dash หาความชันของ P กับ P dash ความชันของจุดสองจุดหายังไงนะครับอ่ะทบทวนเนื้อหา ความชันของจุดสองจุด วิธีการทำ x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง การหาความชันจะมีค่าเท่ากับ y สอง ลบ y หนึ่ง ส่วน x สอง ลบ x หนึ่ง ในที่นี้ความชันของ P P dash ก็เลยกลายเป็น สาม ลบ b ส่วนด้วยลบสอง ลบ a แล้วเนื่องจากว่าความชันมันต้องตั้งฉาก ก็คูณกับความชันเส้นตรงเท่ากับลบหนึ่ง ในการหาสมการเส้นตรง ถ้าเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ความชันจะเท่ากับลบ a ส่วน b นะครับ อันนี้คือพี่แบงค์พยายามจะเขียนสูตรต่างๆให้ จากรูปตัวนี้ a คือสาม b คือลบหนึ่ง แปลว่าตัวนี้คือลบสามส่วนลบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้คือสามลบ b ส่วนด้วยลบสองลบด้วย a เท่ากับลบหนึ่งอยู่ ลบตัดลบไปนะครับ เอ่อเรามีสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองจะแก้สมการยังไงดีเอ่ย เพียงบอกว่าตัวนี้กลายเป็นกระจายสามเข้ามามันคือเก้าลบ สาม บี เอาตัวนี้คูณไขว้ขึ้นมานะครับ กลายเป็นสองบวก a ดังนั้น a เท่ากับเจ็ดลบ สาม บี เป็นสมการที่สอง ทีนี้เขาถามหา a เนาะ งั้นพี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์จัดรูปจากสมการที่หนึ่งเนี่ย b มันเท่ากับ สาม เอ บวก สี่ เอาสมการที่หนึ่งลงมาแทนค่าในสมการที่สองคือเจ็ดลบสามคูณ สาม เอ บวก สี่ แล้วเท่ากับ a เขาถามหา a ก็เลยให้มันเหลือ a นะครับ ตัวนี้คือเจ็ดลบ เก้า เอ ลบ สิบสอง เท่ากับ a ก็ได้ว่า สิบ เอ เท่ากับลบห้า ดังนั้น a ก็คือลบห้าส่วนสิบ หรือก็คือลบหนึ่งส่วนสอง คือเนื้อหาของข้อนี้หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเล่นสูตร projection นะครับคือมันเป็นเงานะครับแล้วก็เป็นจุดที่มันตั้งฉากลองทบทวนเนื้อหาในเรขาคณิตวิเคราะห์ดูนะครับบทนี้ โอเคตอบข้อสองนะครับ